สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าทุกท่านถึงเรื่องราวประสบการณ์การทำงานของท่านอาจารย์ รวมทั้งผลงานและก็วิชาความรู้ทางฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าด้วยนะคะ
อ่ะ วันนี้ก็มาทำงานไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับนครปฐม
ค่ะ ราชบุรีนะคะ
ราชบุรี นะ ก็สนุกสนานกับการทำงานไปนะครับ แล้วก็ เป็นเคส เราเรียกว่าต่อเนื่องกันเลยนะนะ
อืม
เพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยดูบ้านไปแล้วรอบหนึ่งโดนไล่ออกสมัยท่านอาจารย์ตรวจย้ายไปอยู่คอนโดแล้ว
ค่ะ อืม
เพิ่มพลังทำแซกีแล้วทีนี้ก็มาตรวจกิจการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเคยรุ่งเรืองมากก่อนยุคยุคโควิดนะแล้วก็หลังจากโควิดก็ปิดตัวลงไป
อืม
แล้วก็ตอนนี้จะกลับมาเปิดใหม่ ก็ ไหนๆมีความรู้แล้วเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์แล้วก็เลยใช้ความรู้ในการปรับปรุงหน่อยนะครับ
ทำให้เต็มที่
ใช่ แล้วก็รวมไปถึงสำนักงานที่ใช้ควบคุมหลายๆกิจการ
ก็เดี๋ยวคงจะได้รับชมกันนะคะ
อืม
ในรายการฮวงจุ้ยรับอรุณนะคะเอาล่ะ
อ่านะ เราก็ใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่ที่ท่านอาจารย์ให้ไว้นะครับ
ค่ะ
ในการแก้ไขปัญหานะเออ
อืม
มีคนนึงถามป่านะ
ว่า
ก็ เออเขาเข้าใจนะว่าทีมงานนะน่าจะ แทนท่านอาจารย์ได้เกือบหมดแล้ว
อืม แต่
มีอยู่ประเด็นหนึ่ง
อะไรคะ
ไอ้มงชาชาเนี่ย
ค่ะ
วิชาบ้าๆบอๆเนี่ย จะมีใครทำได้ไหม
<laughs>
นะก็ต้องบอกว่าเอาเท่าที่ท่านอาจารย์สอนพวกเราเนี่ยก็เรื่องการทำมาค้าขายการทำมาหากินเพิ่มลูกค้าจับให้ลูกค้าอยู่นะให้มีลูกค้าใหม่ๆเนี่ยอันนี้พวกเราก็
อืม
ซึมซับจากท่านอาจารย์มานะก็ยังใช้อยู่แล้วก็ยังทำได้นะครับในในส่วนของของของอ่าศาสตร์ลับที่ท่านอาจารย์ใช้ในสมัยท่านอาจารย์ทำงานอยู่ฮ่องกงนะ แต่ก็คงจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่กว่าเท่าที่เราเคยใช้ไปนะครับ อันนี้ต้องสงวนไว้นะ เป็นภูมิปัญญาของท่านอาจารย์
อืม
แล้วก็
มีคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้ เอางี้แล้วกัน
<laughs> ป๋ามองว่า
<laughs> เพราะว่า
มันเป็นเรื่องของประสบการณ์เป็นเรื่องของ
ใช่เพราะว่าระยะเวลาที่ท่านอาจารย์ตะลุยทำมาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ปีเลยนะคะ
อืม นะ แล้วความรู้พวกนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่ มันต้องมันต้องพลิกแพลงอ่ะ
อืม
อาจารย์เนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นเหมือนป๋าอ่านกำลังภายในเนี่ยนะ ก็กระบี่อยู่ที่ใจแล้วล่ะ หยิบอะไรมา
ไม่ เขาเขาเรียกว่าไม่มีกระบี่เนี่ย เหนือยิ่งกว่ามีกระบี่นะคะ
เออ นะ
ไม่ต้องใช้อาวุธแล้วนะคะทุกอย่าง
เออ หยิบหยิบอะไรมาก็ใช้ได้หมดนะครับ
แล้วก็ใน ในตำราวิชาความรู้เนี่ยคือนำมาพลิกแพลงได้หมดแล้วนะ
เออ
เขาเรียกว่าไปกับสภาวะธรรมชาตินะคะ
อืมอ่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกที่หนึ่งเราก็ไปดูที่ดินเปล่าให้นะ
ก็เป็นชัยภูมิที่น่าสนใจ
ถูกแล้วก็เจ้าของก็หมายว่าเขาเข้าใจนะเขาเป็นนักเรียนที่ดีนะเขาที่เข้าใจคือเขายังไม่ซื้อเลย
อืม
เขาแค่ไปมัดจำไว้ให้ไปจองไว้
จริงๆแล้วลูกศิษย์เราเนี่ยแนะนำเขานะคะเขาเขายังไม่เคยไปห้องเรียนเลยนะคะ
อืมอืม อ่า
เขาฟังเนี่ยเขาฟังแค่ YouTube
อ่า
แต่ว่า พอไปอธิบายให้เขาหรือบอกเขาว่าเอ้ยพอชัยภูมิเป็นแบบนี้แบบนี้เขาก็โอเค
อืม
นะเขาก็ไม่ไม่ไม่ดึงดัน
ไม่ดึงดันใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่เราไปเจอสถานที่จริงตามวิชาความรู้ที่ท่านอาจารย์ทิ้งไว้ให้เรานะ
นะคะ อืม ค่ะ
ที่เราเรียกว่าภูเขาฟันหมาเนี่ยนะเอออันนี้ฟันหมาจริงๆเลยเป็นซี่ๆเลยนะก็มีผลทำให้เสียหายแล้วก็ชัยภูมิโดยรอบเป็นปศุสัตว์ก็ทำให้ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยในอนาคตจะลำบากนะครับอันนี้ก็เราก็แจ้งเข้าไป
อืม อืม อืม
เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันในในรายการฮวงจุ้ยรับอรุณแล้วกันนะป๋าไม่ได้พูดถึงตอนนี้
ค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะหลายท่านอาจจะเห็นแล้วนะคะในเพจเนี่ยคุณตาโตน่าจะลงให้ดูนะ
อ่า อืม อืมอืม
ว่ามันมีเพจปลอมกลับมาอาละวาดอีกแล้วนะคะเขาเรียกว่าเพจที่แบบว่าแอบอ้าง
อืม คือเขา เออเออ
เป็นเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะ
อ่า
แล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยคือบางทีเนี่ยเขาขึ้นแต่รูปโปรไฟล์เขาเอาโปรไฟล์นำใช้โปรไฟล์รูปโปรไฟล์เดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาโชว์ขึ้นหน้าฟีดบางคนเนี่ยบางคนไม่ทันเช็ค
อืมอืม อืม เออ
ก็กดไลค์กดแชร์ไป
ก็ต้องระวัง
ต้องระวังนิดนึงนะคะตอนนี้ก็คือเรา report Facebook แล้วล่ะอ่าเรา report Facebook ว่าให้บล็อกแต่ว่าให้ทุกท่านระวังก่อนนะ
อืม
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีการแชร์หรือว่าคุณเห็นเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
อืม
ขึ้นมาแล้วก็แชร์โพสต์อะไรก็ตามเนี่ยให้คุณคลิกเข้าไปดูในซะก่อน
เออ
คลิกเข้าไปดูซะก่อนว่าเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านั้นๆนะคะมีผู้ติดตามเนี่ย
เออเท่าไหร่
หลักไหนนะคะถ้าเป็นแค่หลักร้อย
เออ เออ
ถือว่าปลอมนะคะเพราะว่า
ปลอมใช่
เขาใช้คำเดียวกันเลยคือเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเพียงแต่เขา
อ่าเว้นไว้นิดนึง
เว้นวรรคแค่นั้นเอง
เออ
แล้วก็รูปนะคะเห็นไหม
นี่นี่ป๋าให้ดูป๋าให้ดู นี่นี่
เหมือนเป๊ะเพียงแต่ว่าเนี่ยรูปโปรไฟล์ใช้รูปเดียวกันนะคะ
นะแล้วก็เว้นเว้นวรรคหมา
เพียงแต่ว่ารูปด้านบนมันไม่เหมือนนะคะอ่าเว้นวรรคแค่นี้แต่ผู้ติดตามเห็นไหม
อ่า อ่า
หลักร้อยอยู่นะคะ
อ่า
ร้อยสิบสอง ร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเจ็ด
เออ
ช่วงนี้
อันนี้ของจริง
ขอเตือนอ่าดูผู้ติดตาม
หนึ่งแสนสามหมื่น
ค่ะ
นะ อ่าผู้ติดตามแสนหกนะครับอ่ากดถูกใจแสนสาม
อืม
อย่างนี้อันนี้คือของจริงนะ
ใช่เพราะฉะนั้นช่วงนี้
แล้วก็ เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงไปดูด้วยว่ามีชื่อใคร
ใช่ ถูกถ้าเกิดว่ามีมีลูกศิษย์มีใครที่รู้จักกดไลค์กดแชร์ไปในนั้นนะคะบอกเขา
นะ เออ มีมีพี่พี่ปุณธริกา
ว่าให้ unfollow อ๋อคุณปุณธริกาก็ก็คงไม่ทันสังเกตอ่ะ
แล้วก็นิด
นิดไหน
นิด
ออนนลิน
เออไม่ใช่นิดออนลิน
นิดไหน
นิดทัวร์ไต้หวันละ
อ๋อนิดรินลฐา
เออ เออนั่นแหละเอาไปดูไปดูไปดู
ไปดูนะจ๊ะ unfollow ด้วยแล้วก็ส่ง report ไปที่ Facebook ด้วยนะคะ
อ่า
ถ้าเรา report กันไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะถูกบล็อกอีกครั้งหนึ่งนะ
ถูก แต่ก็อันนี้ป๋าจำได้ว่าป๋าเคยเตือนไปครั้งหนึ่งแล้วแหละแล้วเขาก็หยุดในการ
อืมใช่
activate แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ไปปลดล็อกยังไง
ลึก ลึกลึกๆแล้วเขาเอาไปทำอะไรนะเหมือน่ป๋าโดนเนี่ยป๋านะป๋าป๋าต้องเอะใจนะ
ใช อืมอืมอืม
อย่าอย่าโลภอย่าคิดว่ามันจะมีอะไรแปลกๆนะ
อะยังไงป๋าโดนไงป๋าโดนไง
ป๋าโดนเนี่ยคือเหมือนอย่างป๋าชอบพระอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีประมูลพระ
ค่ะ
ในพระหลักแสนแต่ประมูลได้หลักหมื่นอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
อืม
แล้วเราก็เฮ้ย
เกือบจะโอนละ
เกือบจะโอนแล้วแต่เราเอะใจว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่น่าจะ เขาเห็นหน้าเราเห็นหน้าคนที่เป็นเจ้าของเพจใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออมันคือคนจริงของจริงไง
อ๋อ
อ่าแต่พอเราไปดูเอ้ยทำไมมัน
follow น้อย
เออแค่หลักร้อยอะไรเงี้ยเออ
อืมเพราะว่าเขาเปิดคือเขาเปิดเพจนี้เนี่ยมานานแล้ว
แล้ว เออ
อ่าแล้วมีคนก๊อปเพจเขามาใช้นะคะ
ถูกถูก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตั้งชื่อเพจชื่อเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเออบางทีก็ไปแปลงนู่นแปลงนี่นิดหน่อยเนี่ยแล้วทำให้เราเข้าใจผิดนะ
เกือบไปแล้วนะเฮ้ยแล้วโทรไปหาเขาโทรไปถาม
เกือบไปแล้ว เออเขาไม่ได้ให้โทรหรอกเพราะว่ายังไงถ้าโทรมันก็มีเบอร์ข้อมูลอยู่ของเขาทั้งหมดไงเราก็ต้องเช็คเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าโลภอะอะไรที่มันรู้สึกว่ามันผิดปกติก็ป๋าก็บอกว่างั้นก็นัดนัดนัด
อืม
โอนเงินรับเงินกันแล้วกันจะได้มาเจอหน้ากัน
อ
เนี่ยอย่างเงี้ยพวกมิจฉาชีพเขาจะเร่งให้เราโอน
ื ม ค่ะเขาจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะนู่นนี่นั่น
นะต้อง เออ
ขนาดเขานั้นอะไรนะหนังสือใช่ไหมคะหนังสือเขาก็เร่งให้โอนเงินเหมือนกันนะคะ
อืมอืม ใช่ใช่นะโอ้โทรจิกโอนนะ
เพราะ โอ้โห
หลายอย่างนะหรือของที่ระลึกอย่างไอ้ชุดสุรานั่นก็โดนไปนะ
อืม ค่ะค่ะโดนไปแล้วโอนไปแล้วนะคะ
โดนไปแล้วโอนไปแล้วนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่มีประสบการณ์นะ
ไม่มีของจริงส่งมา <laughs>
อ่ะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะเพจช่องเคล็ดอาจารย์หม่าใดๆก็ตามเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันอันตรายมันอันตราย อ่า อ่า
ให้คุณเข้าไปเช็คในตัวเพจดูก่อนนะคะ
เช็คนิดนึงเช็คนึงใจเย็นๆใจเย็น
ถ้าเพราะว่าตามปกติเนี่ยเขาจะมีนะเขาจะมีแชร์โพสต์มาแล้วรูปโปรไฟล์ในรูปเดียวกันเราเห็นคุ้นๆชื่อเดียวกันเราก็คลิกไลค์มากนะคะกดไลค์มั่งกดแชร์ไปบ้างแต่ว่าเนื้อในเนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้น
ๆอืม อืม อืมไม่ใช่ต้องระวัง
ช่วงนี้ไปให้ถึงเพจจริงๆนะคะอย่าเอาแค่เพื่อนแชร์มาโพสต์มาแล้วเรากดไลค์ไปไม่เอานะคะ
อืม อืม นะ
ตอนนี้เช็คไปให้ถึงเลยอืม
แล้ว อ่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องสุดท้ายนะครับวันนี้ดูใน Facebook เจอแล้วแหละว่าวันนี้มีการตอกเสาเอกนะครับ
อืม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 ลงเสาเอก
ในลงเสาเอก
ที่หอพระ
ของหอพระนะครับแล้วก็
ในเขตสังฆาวาสที่วัดชลประทานนะคะ
อ่ะยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยพื้นที่สวยงาม
ค่ะแล้ว ท่านก็ ค่ะ
นะครับ
ท่านเนี่ยเตรียมเก้าอี้ไปเยอะนะคะนึกว่าครั้งนี้จะติดตามมาเยอะแต่เราก็เราเราก็ไม่ใช่ค่ะ
เออ แยกย้ายไปทำงานกันนะก็ไม่ได้ไปแต่ว่ายังไงก็ตามอย่าลืมนะครับวันที่สิบห้าวันพุธนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เก้าโมงเช้านะครับไปเจอกันอ่าพุธหน้าเนี่ย
พุธหน้าพุธหน้า ค่ะ
ไปเจอกันที่วัดนะครับไปทำบุญ
ค่ะ
อ่ามอบปัจจัยทั้งหมดนะครับในการสร้างหอพระนะครับในชื่อของอาจารย์หม่านะครับเป็นการทำบุญให้ท่านอาจารย์ในวันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์นะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปเราก็อาจจะนะใช้วันนี้เป็นหลักแล้วกันนะเพราะว่า
ใช่ในการที่จะเข้าไปทำบุญที่หอพระนะคะเป็นการระลึกถึงท่านอาจารย์ไปด้วยเลย
เออ นะเพราะว่า มันเป็นเขตสงฆ์เขาจะเปิดให้ปีละครั้งนะนี่เป็นพิเศษเฉพาะอาจารย์หม่าเลยนะ
ใช่
ปีละหนึ่งครั้งเราสามารถเข้าไปทำบุญได้นะ
อืม ค่ะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่านี่เป็นบารมีอาจารย์นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้บารมีอาจารย์เนี่ยท่านก็คงต้องเทศอีกหลายกันนะคะทำงานอีก
อืม อ่า เออนะ อีกหนักกว่าจะได้นะครับอันนี้ก็โมทนาบุญ
<laughs> อีกนานนะคะ ก็ อนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
กับทุกท่านด้วยยังร่วมบุญได้นะครับเสาร์นี้เจอกันที่อาคารเรียนนะครับมีเสื้อผ้า
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ท่านอาจารย์คอลเลกชันใหม่นะครับมีเหรียญชูดวงนะครับสามารถไปร่วมทำบุญกันได้นะครับแล้วก็จะได้เจอกันวันพุธหน้าเอาเงินไปทำบุญนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในรายการต่อไป
วันนี้สวัสดีค่ะ